สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ในคลิป Kingdom Reborn คือเกมอะไรนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมจากฝีมือคนไทยนะครับ จากค่ายเกม Earthshine นะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่เราสามารถเล่นได้ทั้งแบบ Single Player หรือแบบ Multiplayer นะครับ หรือเราเนี่ยจะเล่นกันแค่กับเพื่อนเราก็ได้นะครับ แล้วก็แผนที่ภายในเกมเนี่ยเป็นแบบแผนที่โลกกว้างนะครับ คือถ้าถามว่ากว้างขนาดไหนเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าใหญ่พอๆกับเอ่อ map ของเกม Sid Meier เลยนะครับ โดยเราเนี่ยจะเริ่มต้นจากหมู่บ้านเล็กๆ แล้วเราก็ต้องทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยพัฒนาไปสู่เมืองใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อปลดล็อกสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆได้ด้วย ต่อมานะครับผมขอพูดถึงเรื่องของระบบต่างๆที่น่าสนใจภายในเกมนี้นะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยประชาชนภายในเมืองของเรานะครับก็จะมีความต้องการปัจจัยสี่เหมือนกับคนจริงๆ นั่นก็คือเขาก็จะมีการหิวข้าวนะครับ มีการเหนื่อย และในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็ต้องหาฟืนนะครับหรือถ่านหิน เพื่อที่จะให้คนในเมืองของเราเนี่ยเอาไปใช้เพื่อทำความอบอุ่น เพื่อให้รอดไปจากฤดูหนาวนะครับ และการเล่นแบบผู้เล่นหลายคนเนี่ยเราก็สามารถช่วยเหลือค้าขายหรือส่งคนเข้าไปป่วนผู้เล่นอื่นได้ด้วยนะครับ และในส่วนของแผนที่ภายในเกมเนี่ยโดยทุกๆครั้งที่เราเล่นใหม่เนี่ยตัวเกมก็จะ generate map ขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นจึงทำให้การเล่นเกมของเราในทุกๆครั้งเนี่ยเอ่อมันจะมีความจำเจค่อนข้างน้อยนะครับ ความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ที่มีถึงเจ็ดแบบ นั่นก็หมายถึงว่าเอ่อพื้นที่ในแต่ละแมปเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างหลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ที่มีเหมืองเหล็กนะครับ แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยจะปลูกฝ้ายได้ดีกว่าพื้นที่อื่นนั่นเอง นั่นรวมถึงบางพื้นที่ที่เป็นหุบเขา และบางพื้นที่ที่เป็นทะเลทราย และบางพื้นที่นั้นก็อยู่ติดขอบชายทะเล แผนผังวิจัย อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะมีเทคโนโลยีต่างๆให้เราวิจัยเพื่อปลดล็อก buff หรือสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆ ระบบการ์ด โดยระบบนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความลึกให้กับการเล่นของเรานะครับ ที่จะเป็นเหมือนการ์ดที่จะเพิ่ม buff ให้กับเมือง หรือเพิ่ม buff ให้กับสิ่งปลูกสร้างบางชนิดภายในเมืองของเราด้วยนะครับ ระบบเศรษฐกิจ ถ้าใช้เข้าใจง่ายๆเนี่ยมันก็คือถ้าเกิดสินค้าตัวไหนเนี่ยคนขายเยอะราคาก็จะตก แต่ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนเนี่ยมีความต้องการสูงแต่คนขายน้อย ราคามันก็จะขึ้นนั่นเอง หรือถ้าเกิดเรามีค่าชื่อเสียงเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ค่าชื่อเสียงนั้นเนี่ยป่วนตลาดภายในเกมได้เช่นกันครับ และเกมนี้เนี่ยผู้พัฒนาได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะไม่มี unit ทหาร หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือจะไม่มีการต่อสู้กันด้วยกำลังนั่นเอง นั่นหมายความว่าเราจะต้องต่อสู้กับคนอื่นด้วยพลังแห่งเงิน หรือสู้กันด้วยการค้าเท่านั้นนะครับ โดยส่วนตัวนะครับหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกับเกมเอ่อ Banish นะครับผสมกับเกมตระกูล Anno แล้วก็มีกลิ่นอายของเกม Sid Meier หน่อยๆด้วยนะครับ แต่ก็เกมนี้เนี่ยยังมีข้อเสียด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยยังอยู่ในช่วง Early Access นะครับทำให้ปัญหาที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยก็จะมีพวก เอ ไอ ในเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโง่นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรตรงนี้เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดประชาชนในเมืองของเราเนี่ยมีจำนวนเกิน สามร้อย คนเมื่อไหร่นะครับเกมมันก็จะแบบหน่วงๆช้าๆนิดหน่อยนะครับแต่โดยปัญหาที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยผู้พัฒนาก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าตอนนี้กำลังแก้ปัญหาพวกนี้อยู่ โดยสรุปนะครับทั้งหมดเนี่ยมันคือเกมแนวสร้างเมืองที่มีลูกผสมระหว่างเกม Banish กับพวกเกมตระกูล Anno นะครับและที่สำคัญเนี่ยผู้พัฒนาก็ยังเป็นคนไทยด้วยและส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดใครชอบเล่นเกมแนวสร้างเมืองที่คล้ายๆกับ Banish เนี่ยผมก็คิดว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ สุดท้ายนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็สามารถแวะเข้าไปชมเพิ่มเติมที่ช่อง YouTube ของผมเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ